คุณอยากจะเอาชนะ ทนายตั้มอยากจะเอาชนะเดชาก็ออกไปมันไม่เกี่ยวกับผม แต่อย่าพูดความดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ถ้าคุณลูกผู้ชายจริงผมโทรศัพท์ไปหาคุณทำไมคุณไม่รับสายผมล่ะ คุณยังมาบอกทนายความของผมส่วนตัวด้วยว่า ผมให้กำลังใจพี่อัจฉริยะนะแต่คุณไปไลฟ์สดด่าผมเนี่ยว่าเป็นประธานชมรมหัวล้าน หิวแสง ผมอยากถามว่าคุณเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าเป็นอาจารย์เนี่ย พูดอะไรให้มันตรงกับความจริง อย่าเอาความดีใส่ตัวเอาความชั่วใส่คนอื่น ผมอยากฝากพี่น้องประชาชนไปดูได้เลยครับว่าอาจารย์น็อตไลฟ์สดถึงผมไหม ว่าประธานชมรมหัวล้านหิวแสง ไปร่วมกับพวกทนายตั้มร่วมกับเดชา ผมอยากจะบอกว่า นะครับ นะ พี่น้องประชาชนครับวันนี้ขอพูดถึงอาจารย์ออสนะครับ ผมกับอาจารย์ออสเนี่ยนะครับ ไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อน แล้วก็ไม่เคยให้ค่าอาจารย์ออสมาเลย วันหนึ่งอยู่ๆอาจารย์ออสมาไลฟ์สด พูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ผมจะบอกอาจารย์ออสว่าในคดีครูจอมทรัพย์ ผมทำคดีครูจอมทรัพย์เมื่อ10 ปีที่ผ่านมา ผมยังไม่เคยรู้จักอาจารย์ออสเลยนะครับนะ เรื่องเมฆมังกรบินผมก็เป็นคนที่ไปร้อง เมฆมังกรบิน ส่วนอาจารย์ออสนะครับบอกว่าผมติดต่ออาจารย์ออสไปนะผมอยากถามอาจารย์ออสว่า ผมติดต่อตอนไหนครับ คุณไปยุ่งเรื่องเมฆมังกรบินก็เรื่องของคุณแต่คดีครูจอมทรัพย์เนี่ย ผมเป็นคนเดียวในประเทศไทย ที่ถูกด่า2 ล้านกว่าคอมเมนต์ ที่เป็นคนยืนยันว่าจอมทรัพย์เป็นแกะไม่ได้เป็นแพะ คนเดียวในประเทศไทย แล้วเกี่ยวอะไรกับอาจารย์ออสครับผมถามหน่อย อาจารย์ออสมาด่าผมว่าเป็นคนหิวแสงเป็นชมรมที่เหลือนำหัวล้าน อาจารย์ออสเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า คุณไปหาอาสนธิ คุณจะไปด่าเดชาก็ด่าไปคุณไปด่าตั้มก็ด่าไป แต่ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาจารย์ออสตอนสมัยคุณด่าพี่หนุ่มกรรชัยนะ คุณก็ด่าพี่หนุ่มกรรชัยเละๆเสียหายพอคุณไปคืนดีกัน นะคุณก็เอาผมไปด่า แล้วผมถามว่าพันตำรวจโทเรืองยศเกษรบัวเนี่ย เขาไม่ได้บ้านแตกสลายขาดเพราะผม เขาถูก กล่าวหากับผม ในเรื่องของการคัดทะเบียนราษฎร์ หรือการ ลงประจำวันเป็นเท็จ ซึ่งขณะนี้ ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ยกฟ้องผมกับพันตำรวจโทเรืองยศ เป็นผู้บริสุทธิ์ในเรื่องของกะโหลกแดงในเรื่องของการคัดทะเบียนราษฎร์เรื่องของการนะครับลงประจำวันย้อนหลัง ศาลอาญาทุจริตภาคหนึ่งก็ยกฟ้องเรืองยศเกษรบัวเป็นผู้บริสุทธิ์ยกฟ้องผมด้วย นะครับ ผมจะบอกถามอาจารย์ออสว่า คุณไปฟังด้วยที่ศาลอาญาทุจริต คุณก็รู้ว่าศาลยกฟ้องเรืองยศเกษรบัว ผมไม่ทำอะไรให้เรืองยศเกษรบัวถึงบ้านแตกสลายขาด คุณอย่าพูดความดีเอาตัวใส่ตัวเอาความชั่วใส่คนอื่น ผมไม่เคยให้ราคาอาจารย์ออส เพราะผมไม่เคยสนใจอยู่แล้ววันที่คุณไปศาลอาญาทุจริตคุณไปฟังคำพิพากษาตอนนั้นคุณกับหนุ่มกรรชัยยังไม่ได้คืนดีกัน นะ คุณอยากจะเอาชนะ ทนายตั้มอยากจะเอาชนะเดชาก็ออกไปมันไม่เกี่ยวกับผม แต่อย่าพูดความดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ถ้าคุณลูกผู้ชายจริงผมโทรศัพท์ไปหาคุณทำไมคุณไม่รับสายผมล่ะ คุณยังมาบอกทนายความของผมส่วนตัวด้วยว่า ผมให้กำลังใจพี่อัจฉริยะนะแต่คุณไปไลฟ์สดด่าผมเนี่ยว่าเป็นประธานชมรมหัวล้าน หิวแสง ผมอยากถามว่าคุณเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าเป็นอาจารย์เนี่ย พูดอะไรให้มันตรงกับความจริง อย่าเอาความดีใส่ตัวเอาความชั่วใส่คนอื่น ผมอยากฝากพี่น้องประชาชนไปดูได้เลยครับว่าอาจารย์น็อตไลฟ์สดถึงผมไหม ว่าประธานชมรมหัวล้านหิวแสง ไปร่วมกับพวกทนายตั้มร่วมกับเดชา ผมอยากจะบอกว่า นะครับ นะ อาจารย์ออสเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะเรื่องครูจอมทรัพย์อ่ะ ผมอยากจะบอกนะครับว่า เดชาไม่เคยเรียกเงินพุ่มกับโจ้10 ล้านหรือแม้แต่บาทเดียว ผมเป็นผู้รับมอบหน้าจากพุ่มกับโจ้ ผมถามไอ้โจ้ว่าโจ้ เดชาเรียกตังค์มึงหรือเปล่าวะ โจ้บอกไม่มี เดชาไม่ได้เรียกเงินพุ่มกับโจ้ แม้แต่บาทเดียว ผมเป็นทนายความทีมกฎหมายให้กับพุ่มกับโจ้ในการดำเนินคดีเอกปปง ผมจึงยืนยันว่า เดชาไม่ได้เรียกเงินพุ่มกับโจ้10 ล้านบาท ผมคิดว่า เรื่องนี้เป็นการเข้าใจผิด นะ คนที่ปั่นผมก็รู้ว่าเป็นใคร แต่ผมยืนยันให้อาจารย์เดชาว่า อาจารย์เดชาไม่ได้เรียกเงินพุ่มกับโจ้10 ล้านบาทแน่นอน เรื่องนี้ผมได้รายงานผู้ใหญ่ไปแล้วว่า แล้วผมก็บอกอาสนธิไปแล้วว่า เดชาไม่ได้เรียกเงินพุ่มกับโจ้10 ล้านบาท เพราะผมเป็นทีมทนายความของโจ้ นะผมถามโจ้มาตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ย เราต้องแยกแยะนะครับ เรื่องไหนอาจารย์เดชาไม่ผิดก็ต้องไม่ผิด เรื่องไหนอาจารย์เดชามีปัญหาก็ต้องรับสภาพ ผมไม่ได้เกี่ยวข้อง อาจารย์ออสอย่ามั่ว นะครับ ผมไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองคุณมาก่อน นะ คุณจะทำอะไรก็ว่าไป คุณจ้างคนไปตีหัว นะคลิปก็มีอยากฟังคลิปไหม ผมก็ไม่เคยไปก้าวก่ายผมก็ไม่เคยเอาคลิปคุณมาเล่น ผมไม่เคยเอาเรื่องคุณมาเล่นเลยแต่คุณไปไลฟ์สดว่าผมเป็นประธานชมรมหัวล้านเนี่ย นะผมรับไม่ได้แล้วก็เรื่องของครูจอมทรัพย์ผมยังไม่รู้จักคุณเลย ผมจะถามให้ว่าผมยังไม่รู้จักคุณเลยนะฝากอาจารย์ออสด้วยว่าถ้าเป็นลูกผู้ชายอ่ะนะ ขอโทษผมด้วย นะครับ แมนๆหน่อย นะไม่ใช่ว่าคืนดีกับหนุ่มกรรชัยแล้วก็ มาเล่นงานผมว่าผมหิวแสง นะครับคุณก็ไม่ใช่ว่าแหม <laughs> อย่าให้ผมเหลาเลย นะ เดี๋ยวผมพูดดีกว่า พี่น้องประชาชนครับ ใบอนุญาตสคบ นะครับที่ theicon ผมได้ไปร้องนะครับต่อปปป.ให้ดำเนินคดีกับ คนที่ออกใบอนุญาต theicon แล้วก็ได้รับข้อมูลจาก คณะกรรมการสคบชุดใหม่นะครับยืนยันว่า ไม่เพิกถอนใบอนุญาตสคบให้กับบริษัท theicon นะครับซึ่งพี่น้องประชาชนครับคิดดูสิครับว่า ขนาดกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย ยังได้ไปแจ้งข้อหา theicon กรรมการผู้จัดการตามมาตรา 19 ซึ่งมีความผิด นะครับตามพระราชบัญญัติตลาดขายตรง แต่สคบอยากจะฝากถึงรัฐมนตรีน้ำจิรพรสุทธิภัย ทำไมเรื่องนี้ทำไมถึงไม่ยอมเร่งรัดในการเพิกถอนใบอนุญาตสคบของ theicon กรุ๊ป จนกระทั่งกิตอนงค์เอาไปกล่าวอ้าง ถึงรัฐมนตรีน้ำรวมทั้งพ่อรัฐมนตรีน้ำ และถ้าท่านรัฐมนตรีน้ำกำกับดูแลสคบไม่ดำเนินการเพิกถอนใบอนุญาต theicon แล้วจะให้สังคมไม่สงสัยได้อย่างไรผมถามหน่อย สคบมีเทวดาแน่นอน ไปดูได้เลยว่าผมออก รายการเนี่ยนะครับผมยืนยันว่าสคบมีการซื้อขายใบอนุญาตได้ก่อนปี 61 สคบมีการเก็บรายเดือน ถ้าหากสคบไม่มีนอกมีในทำไม DSI แจ้งข้อหามาตรา 19 แล้วนะครับแล้วก็มีการแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่แล้วกับบริษัท theicon กรุ๊ปทำไมสคบถึงไม่ยอมเพิกถอนใบอนุญาต theicon กรุ๊ปถ้าคุณไม่มีนอกมีใน พี่น้องประชาชนครับสคบถ้าไม่มีนอกมีในทำไมถึงไม่เพิกถอนใบอนุญาต สัปดาห์นี้ผมติดขึ้นศาล นะครับสัปดาห์หน้า ผมจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษ กับรักษาราชการ รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการสคบ คุณทรงศิริ ในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการให้เพิกถอนใบอนุญาตสคบของบริษัท theicon กรุ๊ปตามมาตรา 19 นะครับ ผมจะไปดำเนินคดีกับทรงศิริอีกคนหนึ่ง นะแล้วก็ผอ.ขายตรงและตลาดแบบตรงอีกคนหนึ่ง และท่านรัฐมนตรีนะครับ รัฐมนตรีจิรพรสุทธิภัยยังไม่มีการเร่งรัดคดี ไม่มีการเร่งรัดในการ เพิกถอนใบอนุญาตสคบเหมือนที่เคยเพิกถอนใบอนุญาตนะครับบริษัทอื่นๆท่านรัฐมนตรีก็ต้องอาจเป็น คนที่ผมกล่าวหาด้วยก็ได้นะครับ ผมเรียนนะครับว่า รัฐมนตรีผมก็ดำเนินคดีมาทุกคนนะหลายคดีเราดำเนินคดีมาหมด นะครับ ท่านเพิกเฉยละเลยไม่ได้ ผมโทรหาเลขาท่านรัฐมนตรีน้ำ ท่านก็รับปากผมว่าภายใน1 เดือนนี่มันเกิน1 เดือนแล้วนะครับ ที่สคบยังไม่มีการเพิกถอนใบอนุญาต theicon ถ้าคุณเพิกถอนใบอนุญาต theicon ผู้เสียหายทั้งหมด 600,000 คน ก็จะออกมาแจ้งความจำนวนมาก ทำไมคุณไม่กล้าเพิกถอนใบอนุญาต theicon วันนี้ ผู้สื่อข่าวหลงกล มีการเปิดคลิปดำเนินคดีกิตตินงค์ดำเนินคดีฟิล์มรัฐภูมิ ก็ว่าไปผมไม่ได้สนใจ แต่ทำไมไม่เพิกถอนใบอนุญาต theicon พี่น้องประชาชนครับอย่าหลงเกม บ้านเรานะครับหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะครับ ทนายความ theicon วางกลยุทธ์ ในการตกเหยื่อ กิตตินงค์นะครับ ทำเรื่องทุจริตในการตบทรัพย์มานานตั้งแต่ปี 2558 ที่ผ่านมา มีการจ่ายเงินสินบนให้กับสคบมีการจ่ายเงินซื้อใบอนุญาตสคบเรามีพยานยืนยันได้เรามีหลักฐานยืนยันได้ว่าร่วมกับอดีตสามีที่เป็นตำรวจปคบในการตบทรัพย์ผู้ประกอบการในการตบทรัพย์นะครับแบ่งเปอร์เซ็นต์จากผู้เสียหายนะซึ่งเรื่องนี้ สคบเนี่ยทำไมกิตตินงค์ถึงกล้าอ้างเพราะสคบมีนอกมีในกับกิตตินงค์ อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า สัปดาห์นี้ ผมจะทวงถามคำตอบนะ กับรัฐมนตรีจิรพรสินธุไพร จะทวงคำตอบกับ รักษาราชการทรงศิริ นะเลขารักษาราชการเลขาสคบ ว่าคุณจะเพิกถอนใบอนุญาตสคบเมื่อไหร่ นะครับ แล้วผมอยากจะบอกเลยว่า สัปดาห์ต่อไปนะ เราจะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษ นะครับ นะ ต่อปปป และให้ส่งปปชไปดำเนินการไป นะครับในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา157นะครับ